รับตำแหน่งอสมผู้เจริญชนำ สู้ทนลำบากตรากรำเมียนตึกจัดกวนมือบอ ไม่เชยมจ้า เจงเตอ ง่ายปะได ง่ายโก โอยบนกุศล เต้าสบายเนื้อ แม่เอียวเดือ
รองเจ้าอาวาสวัดบ้านคา หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมญาณเมธีบ้านโคกลาว กล่าวธรรมสังเวช เพื่อย้ำเตือนให้ทุกท่านที่มาร่วมไว้อาลัยในวันนี้ได้เกิดความสังเวช เกิดความตระหนักรู้ในความไม่ประมาทในชีวิต ทั้งนี้ เพื่อมุ่งให้สำเร็จมิตรสุข ตามสมควรแก่ฐานะในสัมปรายภพด้วยอำนาจแห่งความกตัญญู ซึ่งมีประจำมั่นคงในดวงจิต ส่วนทักษิณานุปทานที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญพร้อมแล้วในวันนี้ เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศล ฌาปนกิจศพ แม่เอียวมุมทอง ผู้วายชนในวันนี้ตามสมควรแก่เวลา
เส ปันติตานันจะเสวนาปูจาจะปูชนียานังเอตามังคลมุต สุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทา กินานิกัตตวานลปันตันเต ปาตาคิเน ลิเตเต
รับตำแหน่งอสม ผู้เชิญชนำ สู้ทน ลำบากตรากรำเมียนตึกจัดกวนมือบางคน ไม่เคยมาจ้า เก่งเต้า ง่ายปะได ง่ายโกนโอ้ยบนกุศล เอาสบายเนื้อ แม่เอียวเด้อ